สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Line Rangers นะ คลิปนี้เราจะมารีวิวเบลดันมาจิกันนะครับ จะมาดูว่าการใช้งานล่าสุดของมันเนี่ย มันยังโหดอยู่หรือเปล่านะ เพราะมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ เป็นตัว reset ใช่ไหมเป็นตัว reset แค่มีแค่4ตัวในเกมนะตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะ เพราะมันก็ออกมาไม่นานด้วยเป็นตัว collabo ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกันทั้ง2ร่างเลยนะ ก็คือจะมีร่าง hyper นะ เป็น hyper max เลยนะ 240 แล้วก็จะมีเป็นร่าง ultra นะ แค่140นะครับ แต่เกียร์จะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็น ID 2ของผมเนาะ มันไม่ค่อยมีเกียร์เท่าไหร่ ก็จะอันนี้ก็จะเป็น กึ่งเกียร์ฟรีนะ มีแค่คริสต์มาสที่มีแทรกมาตรงกลางนะ ทำให้มันมีหลบ skill นิดนึง ไม่นิดนะ 70% เลยแต่ต้านไม่มีเลยนะ ก็ Ranger นะส่วนใหญ่มันต้องไปเน้นหลบ skill ก่อนนะค่อยมาเน้นต้านนะ เพราะว่าต้านก็คือแค่ต้านอะต้าน damage เฉยๆครับ ตัวมันไม่ค่อยมีค่าเลือดเยอะเนี่ย เน้นแค่หลบ skill ก่อนก็ได้นะครับ มาอันนี้คือตัวหลักที่ผมใช้นะ จะเป็น hyper max มาที่ skill 1นะครับ skill 1เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ 240% แล้วก็ reset skill นะ คือ skill นี้จะเป็น skill หลักที่เราจะใช้นะ กว้าง 360 จุดนะครับ cooldown 12 วินะ ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นถึงมันจะ cooldown 12 วิเนี่ย แต่มันเป็น reset ไง คือ reset มันไม่ใช่แค่แบบ reset แค่ skill เดียวนะครับ reset คือ skill รี skill ทุก skill ของตัวละครนั้นๆเลยไง แต่อยู่ที่ว่า ตัวนั้นอ่ะมันจะออก skill ไหนก่อนแค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่นี่คือ แบบไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็น ค่าเริ่มต้นของ Ranger ส่วนใหญ่จะออกเป็น skill หลักก่อนนะ ก็คือ skill แรกนะ ทำให้เบลอ่ะ <laughs> มันจะเน้น reset บ่อยเกินไปหน่อยทำให้ skill 2มันไม่ค่อยหวังผลได้นะ คนเขาก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับ สำหรับตัว reset ตัวนี้นะ ก็เลยหันไปใช้ทางด้านเอลซ่านะที่เพิ่งออกมา ตอนตุลานะ ตุลาปี 63นะ 63 หรือ 64ผมไม่ค่อยแน่ใจปีนะ เพราะว่าผมยังหลงปีอยู่เลยทุกวันนี้ แล้วก็ skill 2นะครับ skill 2อันนี้เป็นร่าง hyper นะ ก็จะเป็นยกเลิกอมตะนะครับ แล้วก็ damage 31 เท่านะ หรือ 3,100% นะครับ แล้วก็ยกเลิก heal stun 3 วินะ cooldown skill 9 วินะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง ultra จะเป็น damage แค่ 26% นะเอ้ย26 เท่า 2,600% ยกเลิก heal ยกเลิกอมตะเหมือนกันนะ แต่ stun จะนานกว่าเป็น 5 วินะ กว้าง 330 จุดนะครับ ทั้ง สองร่างเลยทั้ง ultra ทั้ง hyper เลยนะ330 จุดเอ้ยผมเป็นไรลิ้นเป็นไรวะเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าเลือดเนี่ย ก็เดี๋ยวนะ ร่าง140มาเท่าไหร่ ค่าเลือด2,700,000นะ ก็โอ้โหเกือบ2,800,000อยู่เหมือนกันนะสำหรับเบล140นะ ส่วนพลังโจมตีก็ให้มา670,000แล้วนะ ก็ถือว่า สายว่องไวเหรอก็ประมาณไม่สูงมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะประมาณกลางๆนะสำหรับผมนะ600,000นะ เอ้ยเดี๋ยวดิมันแค่เวล140นี่เนาะก็สูงนะถ้า600,000นะถ้าเทียบกับ เป็นไอ อันนี้เป็นไหวพริบก็800,000นี่อันนี้ถึงว่าจะเรียกว่าสูงนะถ้า800,000นะ อันนี้670,000ก็เกือบ800,000นะครับ ส่วนเวล max ก็จะเป็น1,200,000นะ ส่วนเลือดก็จะเป็น5,200,000ก็ ใช้ได้นะพอใช้ได้สำหรับสายว่องไวนะครับ แต่เสียอย่างเดียวแค่ระยะยืนนะก็คือ133นะผมคิดว่ามันค่อนข้างจะใกล้ไปหน่อยนะ ส่วนความเร็วเคลื่อนที่ก็พอใช้ได้นะครับ99 ก็ cooldown Ranger ก็ปกตินะ hyper 13 ultra ก็จะ9วินะ max ก็จะหารครึ่งนะครับ ส่วนแร่ธาตุอ่ะร่าง hyper จะเหลือ 1,410 นะครับ แล้วก็ ultra จะเป็น 1,540 ก็ ผมตอนมันมาผมมาเล่นไม่ทันนะ เหมือนจะมีดราม่าเกี่ยวกับ ร่าง ultra มันจะตี crit rate ไม่เข้าใช่ไหม ซึ่ง ผมจะไปทดลองให้ดูได้ไหมเนี่ย เหมือนผมจะตีไปแล้วเลย ไหนไหน ไม่เป็นไรนะ น่าจะซื้อรอบได้อยู่ไหม แต่เหมือนจะแก้ bug แล้วแต่ผมอาจจะไม่เล่นให้ดูนะ เพราะว่าโหถ้าซื้อ2รอบมัน10บี้เลย ผมอยากดองบี้นะตอนนี้ ไม่อยากจะเสีย สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูใน stat หลักให้ดูแล้วกันนะ คือผมมองว่า เบลเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งสองร่างเลยนะ แล้วแต่คนจะใช้นะ เพราะว่าเหมือนจะแก้ bug เรื่อง kill rate เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าใครยังไม่ max ก็แนะนำเป็นร่าง hyper เอ้ยร่าง ultra hyper ว่าอะไรแนะนำเป็นร่าง ultra นะครับ ส่วนใครที่ทำ max แล้วก็จะสลับเป็น hyper ก็ได้นะ คือให้มันติดร่างโคหรือว่าจะแบบให้มันลดแร่ลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าแร่มัน 1,540 เลยนะสำหรับร่าง ultra นะ ถ้าใครทำ max แล้วลดแร่แค่จุดเดียวอ่ะก็ใช้ร่าง hyper ก็ได้นะสำหรับผมนะ เพราะมัน ร่างแยกมันก็ดีนะดีขึ้นแล้วก็ damage 31 เท่าก็ถามว่าแรงไหมก็ประมาณหนึ่งนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสายว่องไวอ่ะ31 เท่าผมมองว่ามันไม่แรงมากนะ แต่ถ้าเป็นสายไวพริบอ่ะ31 เท่านี่ผมมองว่าแรงนะ แต่พอเบลมันเป็นสายว่องไวไงมันเลยไม่ค่อยแรงมากนะสำหรับ 31 เท่าแล้วมันก็ เน้น reset เกินไป ทำให้ หวัง damage ไม่ค่อยได้นะ แต่ stun นี่ผมมองว่าแม่นนะ ใช้คำว่าแม่นเลยนะสำหรับธาตุเสมอแล้วก็ธาตุชนะอย่างธาตุไม้หรือว่าธาตุเสมออย่างไฟนะถือว่าแม่นนะ ส่วนธาตุน้ำก็ กลางๆไปทางต่ำนะ ไม่ค่อยแม่นมากสำหรับธาตุน้ำเป็นธาตุแพ้นะ ไปลองกัน อันนี้จะไปดู stun กับ damage skill มันนะว่ามัน แรงหรือเปล่า หรือว่า stun ยังไงนะครับ เอาเป็นร่าง140ก่อนนะ มาถึงก็จะ buff หน้าป้อมเลยนะก็ buff reset เลยนะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยใช่ไหม270% ไม่เยอะนะ270เอง นะผูพอถึงก็ buff อีกทีนึง เอาตาย คือมันผมไม่ได้ใส่ต้านให้มันเลยไงร่าง140อ่ะ ผมไม่มีเกียร์นะ ปึ๊บ ได้อยู่นะ ลดมานิดนึงนะครับ แต่สายว่องไวส่วนใหญ่มันจะไปเน้นตีธรรมดามากกว่าเนาะ เพราะว่าแบบ damage มันไม่ค่อยหนักเท่า ค่าที่มันให้มาเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันแบบ ไม่เหมือนพวกไหวพริบอะไหวพริบมันเป็นสายเวทเนาะ มันก็จะแรงเป็นพิเศษนะสำหรับ skill ดูนะ ก็พอได้อยู่นะครับ โอ้เนี่ยเน้นหลบมันก็จะหลบดีนะครับ ต้านก็คือแค่ต้านอะ ผมมองว่าเนี่ยตันบอสแม่นอยู่นะ ตายอ่ะ มาดูร่าง hyper บ้าง hyper ก็เหมือนกันนะครับ นี่เห็นว่ามันจะติด buff บ่อยมากเลย อันนี้ buff 2ครั้งเลยนะ buff reset 2ครั้งเลยนะ แล้วก็ มา damage skill นะ มาเดี๋ยวมารอดูกันนี่ อันนี้ buff พร้อมกันเลยว่า <laughs> เห็นปะคือผมถ้าใครทำ max แล้วนะ อย่าไปเสียดายนะครับ คือมันเป็นตัว reset อะ คือมันมีข้อดีของมันอยู่แล้วนะ แล้วถ้าใช้เป็นร่าง hyper อะมันมีร่างโคลนใช่ไหม ถ้าเล่น PVP ตาไหนแล้วมันออกติดความสามารถร่างโคลนอะ บางครั้งตัวแรกอะมันอาจจะ reset แล้วพอตัว2โดน reset ปุ๊บ มันออก skill damage เลยนะ บางครั้งมันสลับกันแบบออก damage ออก reset เลยนะครับ แต่ถ้าครั้งไหนที่แบบ ดวงซวยจริงๆก็มันก็จะ reset อย่างเดียวเลยนะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นนะกับการ reset อย่างเดียวสำหรับร่างโคลนนะ ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ก็ไม่ต้องไปทดสอบด่าน 408 เนาะ เพราะว่ามันไม่มีการข้ามเนาะ ต่อไปเราจะไปดูกันที่ PVP นะครับ โอ้มีขนนกแค่2เองอะเนี่ย อะไรกันนี่อ่ะ เอา PVP นะครับ ตีได้1ครั้งนะ เอาคลิปนี้ โอ้โห รู้สึกไม่ดีเลย ตีครั้งเดียวเอง ผมก็ไม่อยากซื้อเลยสิ มันเป็น ทีมนี้นะ มีโทวากับอาดัมนะ ก็คือเป็นธาตุแพ้ทางกับธาตุชนะนะ จะมาดูกันว่าโทวาเนี่ย มันจะโดนสตันหรือเปล่า มาผมใช้2ร่างเลยนะผมนะ ผมจะไม่ปล่อยตัวอื่นนะผมจะปล่อยแค่เบลกับอันนี้แล้วกันนะ เบลกับเอ้ย <laughs> มือลั่น มีเบลกับโทวะแล้วกันนะติดร่างโคนนะครับโอ้โหทำไมเขาอันนี้มาเลยล่ะ ปล่อยโทวะไปตัวเดียวก่อนนะ reset reset คู่เลยอ้าว reset รัวๆเลยอ้าวอุตส่าห์อันนี้ โดนอดัม stun ด้วย ตายนะครับ โอ้ ปึ๊บนี่ ดูนะธาตุไม้นี่คือธาตุมันต้อง stun แม่นอยู่แล้วนะเพราะมันเป็นธาตุชนะนะ เดี๋ยวจะแพ้เอาแป๊บนึง คือมันต้อง stun แม่นอยู่แล้วเห็นว่าเมื่อกี้คือถ้าเป็นธาตุชนะนี่เอ้ยแพ้นี่คือแบบ แม่นมากๆเลยนะ ในมุมมองของผมนะ แต่เมื่อกี้โทวะไม่โดนแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ถือว่ามันก็ค่อนข้างจะปกตินะ แต่ก็คือไม่ได้โหดไงเป็นแค่ปกติอะนะการที่ผมไม่สนอยู่แล้วว่าจะแพ้หรือชนะนะคือจะมาให้ดูกันเห็นปะเนี่ยมันก็มีโดนนะเมื่อกี้นะเห็นปะมันเหมือนโทวะจะโดนอยู่นะแต่ โอกาสโดนน้อยนะเพราะมันเป็นธาตุแพ้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะ <laughs> ก็ขออภัยนะครับผมเล่นได้ตาเดียวนะผมไปเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวไปดูรีเพย์ให้ดูแล้วกันเนาะ ตัวไอดีนี้ไม่ค่อยมีอันนี้เท่าไหร่ ไอโหนี่ป้ายม่วง ป้ายม่วงนี่มีโทวะกับอาดัมเหมือนกันก็เกียร์ก็พอใช้ได้นะมีเงาด้วย เราจะมาดูกัน อันนี้ผมปล่อยมาเป็นทีมเต็มเลยนะเพราะผมเล่นไป นี่ผมใช้เป็น reset 2ตัวเลยนะแล้วก็เป็น ดาวินชีนะครับทำให้เกมตั้งรับผมเนี่ยค่อนข้างจะโหดใช้ได้เลยทีเดียว ดู โหอันนี้ก๊อปอดัมมา stun นี่หว่า ถ้าเป็นเบล stun มันจะเป็นรูป อะไรอะ <laughs> รูปโหลดอะ อธิบายไม่ถูกเป็น เหมือนแบบเน็ตช้าโหลดอะไรประมาณนี้นะ โหดาวินชีมันก๊อปจนไม่เห็นเลยอะ ก็ไม่ค่อยชัดนะอ๋อแต่ก็จากที่ดูก็คือมันก็ไม่ค่อย reset อะไรขนาดนั้นเหมือนมาแรกๆนะ คือถ้าปล่อยออกมาสะสมเยอะๆมันก็คือพอแก้ปัญหาเรื่อง reset ได้อยู่นะ แต่ถ้าใครมีดาวินชีแล้วถ้ามัน reset รัวๆนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะ คือดาวินชีนี่มันก๊อปอย่างเดียวเลยนะก๊อปอย่างเดียวไม่เท่าไหร่แล้วมันมี skill heal ด้วยนะสำหรับดาวินชีนะ แล้วก็ สำหรับใครที่มีโทวะนะครับ กับเบลหรือ reset ตัวอื่นนี่ผม เคยทำคลิปไปแล้วนะเรื่องไปลุยโหมด hard นะคือมันโกงมากๆเลยนะครับสำหรับถ้าใช้กับ โทวะนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด่านยากของผมนะ คือนี่ผมไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมสามารถถึงด่านยาก78ได้นะครับ แล้วก็ใครที่อาจจะไม่พอใจแล้วที่ผม โปรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็ เม้นมาได้นะผมบอกด่านไว้ผมเลยผมจิ้มแล้วเล่น replay ให้ดูย้อนหลังได้เลยนะครับทีมที่ผมใช้นี่เป็นทีมนี้ผมพาไปดู เดี๋ยวแป๊บนึงเป็นเซตนี้เลยนะคือผมมี reset 2ตัวนะครับแล้วก็มีดาวินชีนะแล้วก็มีโทวะด้วยนะครับ คือหลักการเล่นของผมก็คือแบบ ปล่อยโทวะออกไปนะแล้วกดอมตะเลยแล้วด้วยความที่มันมี reset 2ตัว มันก็จะประมาณข้ามประมาณ2รอบเลยนะ โดดข้ามไปรอบนึงแล้วก็ reset ก็ข้ามอีกรอบนึงนะส่วนข้ามรอบที่3นี่ reset มันไปไม่ถึงละ แต่แค่2ครั้งก็เกือบถึงหน้าป้อมแล้วนะแล้วผมก็ปล่อยเพื่อนโหดๆอ่ะแค่นี้มันก็ชนะแล้วนะเพราะว่าดาวินชีมันก็ก๊อปรัวๆนะ แค่ตัวเดียวแต่มันมี reset 2ไงก็ก๊อปรัวๆก็สามารถยื้อได้จนชนะนะครับ แล้วก็มี ไอ buff แม่นยำนะ 40% ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ buff ตีเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ เบลด้วยความที่มันมี stun นะถึงจะแค่3วินะแล้วก็บวกกับตัวนี้5วินะ มองว่าแบบมัน stun แม่นมากเลยนะในโหมด hard นะ แบบสุดๆละ <laughs> คือผมอธิบายไม่ถูกนะ แล้วก็มาเดี๋ยวจะมาช่วงสรุปละ สำหรับใครที่มีเบลนะครับ ถ้ามีแค่เวล140เนี่ยผมแนะนำเป็นร่าง ultra นะเพราะว่าเขาแก้ bug เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำให้มันสามารถตี kill rate ได้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ถ้าจะให้ผมไปแนะนำนะ ช่องหน้าเนี่ย ใส่อันนี้ไปมันก็ไม่บวกนะถ้าใส่เป็นปืนอ่ะมันก็บวกมาไม่เยอะนะจาก130อาจจะบวกมาเป็น160 170นะผมมองว่ามันบวกไปก็ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะ ถ้าจะให้แนะนำเป็นเนี่ยเป็น ธนูช่องกลางถ้ามีเกียร์คริสต์มาสก็ใส่เป็นคริสต์มาสไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนช่องหลังก็ แร่มันเยอะก็ใช้เป็นแบบผมก็ได้นะหรือจะใส่เป็น เข็มขัดเข็มขัดหลบหลีกหลบ skill นะก็ทำให้มัน หลบดียิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่อยากจะใช้แบบอันนี้เป็น ธนู กับรองเท้าแล้วก็กระเป๋าก็ได้นะ ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับก็จะมีต้า skill ด้วยนะ แต่มันก็จะเปราะบางนะครับ ก็คือเน้นหลบ skill ไว้ก่อนนะต้าน skill ก็ปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะเพราะตัวนี้ค่าเลือดมัน เวล140มันแค่2.7 ล้านนะ แต่ถ้าใครมี max ก็แล้วแต่จะใช้นะครับถ้า ลดแร่ให้มันสัก3จุดอะ ผมแนะนำให้3จุดเลยนะเพราะมัน 1,400เลยนะต้อง3จุดนะ คือขนาด2จุดของผมร่าง hyper นี่ยังเหลือใช้600กว่าๆเลยนะที่ไปดูกันเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นร่าง ultra ก็เน้นปล่อยตัวใช่ไหม ก็ได้นะถ้าจะเอามา reset อย่างเดียวนะ ส่วนเกียร์ก็ไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะ เพราะว่าค่าเลือดมันก็ให้มา 5 ล้านกว่าเลยนะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็เป็นเซตคริสต์มาสเลย นะ อันนี้เป็นเกียร์7ดาวนะ ผมมีเลยเอามาใส่นะ เซตคริสต์มาสเลยก็จะทำให้ Ranger โหดเลยนะ เพราะคริสต์มาสมันใส่ได้กับทุกสายนะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ฟรีก็ เหมือนร่าง140เลย ก็จะเป็น <laughs> ธนู รองเท้ากระเป๋าหรือไม่ก็เข็มขัด หลบหลีกหลบ skill นะ ผมไม่รู้ว่ามันชื่อเข็มขัดอะไร ก็จะประมาณนั้นเลย หรือก็จะใส่เป็นทางประยุกต์ก็ใส่เป็นอันนี้ไปเลยนะ โล่แห่งการป้องกันนะ มันจะได้มีต้าน skill แล้วก็ได้ค่าเลือดด้วยนะ ส่วนลดแรกก็ ถ้าใช้ร่างให้เปลือกไม่ต้องลดก็ได้นะ คือลบไป 9% เนี่ย 9% มันจะเหลือค่าสมบัติ 9% มันจะเหลือประมาณ 1,200 กว่าไม่ก็ 1,300 นี่แหละ ประมาณนั้นนะ ผมคิดว่า ก็ใช้ได้ <laughs> แล้วก็พอใช้ได้นะ คลิปนี้ก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะ